นะครับ เครื่องทำน้ำอุ่น ช่วงนี้อากาศเริ่มเตือน เย็นมาแล้ว หนาวมาแล้ว แต่ว่าปัญหาก็คือ ใช้มาแล้ว 3-4 ปีแล้ว ไม่เย็นนะครับ เบื้องต้นเลยนะครับ ก่อนที่จะไปหาช่างเราต้องเช็คอาการเบื้องต้นเป็นนะครับ อันดับแรก เครื่องทำน้ำอุ่นตัวนี้นะครับ ยี่ห้อชาร์ปนะครับ ใช้มาดีอยู่นะครับ ทำติดตั้งเรียบร้อย ใช้มา เดี๋ยวมาดูว่าเปิดนะครับ ท่อน้ำเข้านะครับ เราเปิดสวิตช์น้ำแล้ว น้ำเข้าไปในระบบ ไฟไม่ขึ้นนะครับ ไฟสถานะไม่ขึ้น หลังจากนั้นเราก็จะเช็คเบื้องต้น เราต้องดูก่อนว่าแรงดันน้ำเราจะดีไหมนะครับ ดูว่าน้ำในก๊อกที่ทั่วไปที่เราใช้ แรงดันได้ครับ แรงดันได้ แต่เวลาเราเปิดนะครับ น้ำที่ออกฝักบัวเรามันน้อยนะครับ เรามาดูเบื้องต้น สันนิษฐานน่าจะเป็นท่อน้ำเข้านะครับ ท่อน้ำเข้า มันจะมีกรองนะครับ ให้เราถอด ท่อน้ำเข้า มันจะมีกรองอยู่ เรามาถอดกันเลย จะถอดออกเลยนะครับ ท่อน้ำเข้า เพราะว่ามีกรองตันไหมเอ่ย เพราะว่าเปิดน้ำด้านนอกมันแรง มันอยู่ข้างใน กรองอยู่ไหนเอ่ย มีไหมเนี่ย เพราะว่ามีกรองนะ ต้องดูให้ดีนะครับ เดี๋ยวดูก่อน ต้องจิ้มออกมาดูนะครับ มันจะเป็นลูกยางนะครับ ลูกยาง แล้วก็จะมีกรอง เดี๋ยวผมจิ้มก่อนนะครับ เอาละครับ รู้แล้วว่า ไขควงนะครับ จิ้มตรงนี้ออก เป็นลูกยางครับ มันมีอะไรติดอันไหม จะเป็นตะกอนนะครับ ตะกอนจากน้ำที่ไม่สะอาด มันจะทำให้น้ำเราไหลไม่สะดวกนะครับ ต้องมาล้างลองดูว่ามีอะไรข้างในนะครับ ผมจะล้างให้สะอาด เดี๋ยวผมจะล้างให้ดีกันนะครับ หลังจากที่ล้างสะอาดแล้วก็มาดูกันเลย โล่งแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ไปขูดเขม่าตะกอนออก แล้วก็ใส่กับที่เดิมครับ ใส่เข้าไปกับที่เดิม ถ้าแรงดันน้ำไม่แรงก็จะไม่ไปดันที่สวิตช์แรงดัน แล้วก็ประกอบตามเดิม เพราะว่าเปิดดูแล้วแรงดันมันน้อย ถ้าการน้ำมันแรงอยู่ แล้วจะบอกอีกวิธีที่สอง ส่วนมากเราจะยกไปหาช่างอะ อันนี้เบื้องต้นนะครับ แก้อาการเบื้องต้น แต่ถ้าหนักก็ระวังนะครับ ไฟดูด อย่าลืมตัดไฟทุกครั้ง นะครับ ถ้าเราเปิดนะครับ ปุ๊บ อ่ะ เปิดสวิตช์แล้วก็ไฟมาแล้วครับ แรงขึ้นเลยครับน้ำ โอ้โห พุ่งเลยครับ เมื่อกี้น้ำไม่พุ่งครับ น้ำพุ่ง น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เบื้องต้น มาดูประเด็นที่สอง ถ้าเราเปิดแล้วสวิตช์ไม่ขึ้นนะครับ เมื่อกี้ผมปิดวาล์วน้ำก่อน ถ้าเราเจอการเปิดแล้วแรงดันน้ำดี มันจะมีอีกตัวนะครับ ถอดฝาครอบออกนะครับ ถอดฝาครอบ จะมีปุ่มรีเซ็ตนะครับ ปุ่มรีเซ็ตอยู่ข้างบน อยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวมาดูกัน เอาวางตลับไว้ก่อนนะครับ อย่าลืมตัดไฟก่อนนะครับ เบรกเกอร์ ปั๊บลง แล้วไฟดูด จะมีสวิตช์นะครับ เห็นไหมครับ ตัวปุ่มกด เอาไขควงชี้ให้ดู ปุ่มตัวนี้จะเป็นปุ่มรีเซ็ตนะครับ ให้เราเอาอะไรมากดตรงนี้นะครับ ไป มันจะมีปุ่ม เห็นไหมครับ มุมนี้ครับ กดตรงนี้นะครับ ตับ มันก็จะทำงาน บางครั้งปุ่มรีเซ็ตมันดีดตัวขึ้นนะครับ ร้อนเกินก็จะตัด เพื่อไม่ให้หม้อต้มเราเนี่ยไหม้นะครับ ปัญหาเราเปิด ใช้ยาวๆนะครับ จะตัด เพื่อหมูนะครับ ปุ่มรีเซ็ต เห็นไหม เป็นปุ่มเล็กๆ อยู่ตรงกลาง ตรงนี้ เห็นไหมครับ เนี่ย ลองดูนะครับ ถ้าน้ำแรง เปิดแล้วไม่ทำงาน เปิดฝาครอบออก แล้วกดปุ่มรีเซ็ตลองดู แต่ถ้าไม่ทำงานก็ปรึกษาช่างนะครับ อันตราย อันนี้อาการเบื้องต้นนะครับ น้ำไม่แรง เช็คที่ท่อน้ำเข้า จะมีฟิลเตอร์หรือว่ากรองเข้าไปในระบบ ถ้าน้ำไม่แรง สวิตช์แรงดันตัวนี้มันจะไม่ทำงานเปิดนะครับ ถ้าน้ำแรงอยู่ ไฟเข้าแล้ว แต่ระบบไม่ทำงาน ลองเปิดฝาครอบแล้วเช็คที่ปุ่มรีเซ็ต ลองดูนะครับ โอเคนะครับ อากาศเย็นอย่างนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ โมตาด อันนี้ฝากคลิปเรื่องของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ขอบคุณครับ